อันนี้แบบต้องเป็นหนึ่งในร้านที่ต้องมาในชีวิตนี้สักครั้งจริงๆนะคะ
ใช่
ที่สุด
มากครับ
อร่อยทุกจานอะอร่อยทุกจานทุกเครื่องดื่ม
อยากให้กระเพาะมันย่อยเร็วๆเราจะได้กินหมด
อย่างนี้ค่ะ
รูปลาบไม่เข้าใจ แต่อยู่บ้านนี่ไม่รู้
อันเนี้ย เลอะทั้งตัวเลย แล้ววันนี้ถอดรองเท้าแล้ว แล้วเดี๋ยวขาไปนี่เดี๋ยวเตือนนะต้องเอารองเท้าไปด้วย
เดี๋ยวถ้าทำทำเสื้อเลอะนะเพื่อจะเอาหนังว้องมาละ
พอแล้ว ได้พักไงไม่งั้นเหมือนโดนขังอยู่ทั้งวันเลยอะใส่รองเท้า
แล้วทำไมแม่ไม่ใส่รองเท้าที่มัน
แล้วทำไมไม่ใส่แบบลูกล่ะ
เออแบบอาอีทเนี่ยแบบอาอีท
เออใส่ที่มันเปิดเปิดเออ
ไม่แต่ใส่แล้วก็เดินก็สบาย
อย่างนี้
เอาอย่างนี้ก็สบาย
เออไอ้นี่ก็ไม่
เถียงเถียงเถียงลูก
ตอนนี้อยู่ที่ร้านที่ชื่อว่าบูชา ก็สมชื่อเลยเพราะว่าเข้ามาปุ๊บนะคะ หอมมากแล้วก็ร้านเนี่ยสวยแต่พอเข้ามาก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะคะ ทางเจ้าของร้านก็บอกเลยว่าเป็นของสะสมของคุณพ่อนะคือเป็นร้านที่แบบเข้ามาแล้วก็ได้บรรยากาศแบบที่ร้านอื่นไม่มีนะ
ที่เรามาวันนี้เป็นร้านอาหารใช่ไหมพี่
เป็นร้านอาหารแล้วชื่อชื่อดีมากเลยชื่อบูชา แล้วก็แบบเอ๊ะทำไมชื่อบูชาเข้ามารู้เลยว่าทำไมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาชิมอาหารกันเขาบอกว่าอร่อยมากๆนะคะ จะเป็นยังไง เนี่ยเดี๋ยวต้องไปกินกันค่ะ แม่กำลังคุยกับคุณแม่ซึ่งเป็นเจ้าของตำรับครัวอาหารของที่นี่เลยค่ะ
อยากจะเป็นมาทัว
สูตรของคุณยายเหรอคะ
ค่ะสูตรคุณยาย
อ๋อเป็นสูตรของคุณยายด้วยอะรูปคุณยายค่ะ
คือโตมาจาก
แล้วก็นี่ก็คือคุณแม่ที่เดี๋ยวจะ
คุณแม่ทำอาหารเองหมดเลย
แสดงฝีมือ
อัศจรรย์จริงๆ ต้องเก็บแบบสุดๆอ่ะ วัดบางวัดยังไม่มีองค์เก่าแก่เท่านี้เลย อย่างหลวงปู่เงินอย่างเงี้ย เราก็บูชาหลวงปู่เงินเยอะเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่เคยเห็นองค์บูชาที่ขนาดนี้สำหรับบ้านฆราวาส
ตอนนี้เรานั่งอยู่ในแบบว่าบรรยากาศที่สวยมากนะคะ แล้วก็โต๊ะทุกอย่างสวยไปหมดเลย
สวยแล้วก็ หอมด้วยน้องขวัญหอม
หอมหอม
ใช่คือเราอะไปร้านอาหารมาเยอะมากนะคะ
หอม
แต่ไม่เคยเจอร้านที่เป็นแบบนี้เลย อันนี้แบบหนึ่งเดียวเลยนะคะ
สุดยอดสุดยอดจริงๆ
คือเป็นการเหมือนผสานความเชื่อตั้งแต่สมัยแบบว่าดั้งเดิมเลยนะ จนถึงปัจจุบันคือต้องใช้
ใช่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยรู้จัก
ใช่แล้วก็ต้องใช้พลังมากในการสะสมไว้ได้ค่ะนี้เอามาผสมผสานกับการเป็นร้านอาหาร
จริง
เป็นอาหารใต้แท้ๆจากปากพนังแบบได้อย่างดีมาก
อืม ใช่
อันนี้นะคะเป็นเมนูคือดูแบบว่าเป็นไทยแต่มีความอินเตอร์อะสวยลงตัวแล้วก็ดูสิเขาแบบถ่ายรูปอาหารได้สวยมากเลยอะ
มาละมาละ
<laughs> ตอนแรกมันก็ดูสวยงามไทยๆดีนะ
เออพอ
<laughs> พออาก้อยมันแตะปุ๊บ
พอไปอยู่กับอาก้อยเนี่ย
Okay. Okay. Yeah.
อย่างนี้ค่ะ
ลามไหม แต่อยู่บ้านนี่ไม่รุ่ม
อันเนี้ย เลอะทั้งตัวเลย แล้ววันนี้ถอดรองเท้าแล้ว แล้วเดี๋ยวขาไปเนี่ยเดี๋ยวเตือนนะต้องเอารองเท้าไปด้วย
เดี๋ยวถ้าทำทำเสื้อเลอะนะเพื่อจะเอาหนังว้องมาละ
ได้พักเลยไม่งั้นเหมือนโดนขังอยู่ทั้งวันเลยอะใส่
เอามาโดน
แล้วทำไม
รองเท้าอย่างเงี้ย
ขาแล้วทำไมไม่ใส่แบบลูก
แม่ไม่ใส่รองเท้าที่มัน
เออ
ล่ะ
เออใส่ที่มันเปิดเปิด
แบบอาอีทเนี่ยแบบอาอีทอ
ไม่
เออ
ย่างนี้ก็ดี
จะใส่แล้วก็เดินก็สบาย
เอาอย่างนี้ก็สบาย
เออไอ้อีก็ไม่
เถียงเถียงเถียงลูก
นี่นะคะก็เป็นห้า
อ่ะ
signature ที่เป็นเครื่องดื่มสวยทุกแก้ว
ค่ะ ค่ะ
สวย
หอม
หอมอร่อยนะคะใครชิมอะไรไปแล้วบ้าง
หอมอร่อยค่ะอร่อย
อันนี้มันเป็นอัญชันแล้วก็มะนาวกลมกล่อมแล้วก็มีใบมะกรูดแก้ท้องอืด
น้ำลิ้นจี่มะนาวนี่เขาแต่งมามีแผ่นทองติดด้วยเห็นไหมบนดอกบัว
โยจะแปะหน้าผากหรือ
มัน
แต่หน้าผากตัวเองกิน
ว่าจะ
ชื่อ
เสร็จแล้ว
กินได้นะแผ่นทองเนี่ย
ชื่ออะไรโลตัสนะ
รอย
รอยัล
โล
เย
โลตัส
โลตัสเปรี้ยวๆหวานๆกลมกล่อมค่ะไม่ไม่เปรี้ยวโดดไม่หวานโดด
ใช่
อันนี้เป็นสยามจัสมินค่ะก็เป็นน้ำสับปะรดแล้วก็มีโค้กผสมนิดหน่อย top ด้วยน้ำ
โอ้เขาจำได้หมดเลย
มะลิค่ะ
แล้วมีเหมือนมีน้ำมะพร้าวด้วยใช่ไหมคะ
ลูกของแม่
เออใส่น้ำมะพร้าว
ใช่ค่ะนิดนึงค่ะ
ของแม่อีฟเป็นไรคะลูก
ค่ะตัวนี้เป็นตัวของอ่า mixed berry ค่ะ
มิกซ์เบอร์รี่
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีส่วนผสมของอ่ามะนาวค่ะน้ำมะอ่าน้ำสับปะรด
มิกเบอร์รี่ ระวังร้อนนะ ชื่อ
ใช่ค่ะ
ของของน้องขวัญน่าเห็นแล้วอยากไหว้ก่อน
สดชื่นมากอ่ะ
ใช่อันเนี้ยเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
เออ ใช่
เออแต่ที่นี่ออกเปรี้ยวๆหวานๆหมดเลยเนาะ
แบบว่ากำลังดี ใช่ใช่
มันชื่นใจไหม
สดชื่นสดชื่น
มัน
สดชื่น
เหมือนพวกเราใช่ไหมเปรี้ยวๆหวานหวานเหมือน
สดชื่น
แน่นอนอร่อยอร่อยทุกอย่างถูกต้อง
พวกเรา
โอ้ยคือแบบเป็นเมนูที่เหมือนเราหาทานที่อื่นอ่ะ
โอ้ยอร่อย
ไม่ได้
ไม่ได้ทอดมันลูกเห็ดเนี่ยคือแบบไม่เคยกินมาก่อน
ค่ะ
ไม่เคย
เลยอ่ะ
นี่เต้าหู้
เห็น
แล้วมันอร่อยมาก
นี้น่ากินมากเลย
อร่อยเลย
นี่ไงนี่ไง
มากอร่อยเลยใช่อร่อยแบบ
เขาน่ารักนะไม่กิน
แล้วก็อันนี้
นี่ไง
นี่เหรอ
เป็นเอ่อยำดอกบัว
ยำ
เอา
ยำ
ดอกบัว
นี่มาให้ตักเนี่ย
บูชาก็มีเป็นถ้าเกิดใครแพ้กุ้งก็มีเป็นเต้าหู้ด้วยนะคะ
นี่ไงคะ ใช
อืม
อันนี้ก็ไม่เคย
่
ค่ะค่ะ
ทานนะที่เป็นแบบ
ค่ะ
อืม
เป็นเหมือนแบบยำดอกบัวที่เป็นเต้าหู้อะ
จานนี้ค่ะ
นี่จะบอกว่าไอ้เนี่ยหากินยากมาก
คอนเซ็ปต์มันได้หมด
แล้วก็ไส้ขนาดมีกุ้งมีนู่นนี่นั่นนะ
เต้าหู้
เออ
คือจานนี้ขนมเบื้องยวนใช่ไหมคะ
หาหายากมากแล้ว
เป็นของโปรดของอาก้อยแล้วอาก้อยเนี่ยกินมานักต่อนักบอกเลยว่าไม่เหมือนที่อื่นคือทางร้านบอกเลยนะคะว่าจริงๆสามารถลดความเผ็ดได้แต่ความเข้มข้นขออนุญาตไม่ลด
ต้อง ใช่
ค่ะ
อืม
คือมันต้องแบบเข้มข้นอะแบบอาหารใต้เป็นตำรับจากปากพนังค่ะนครศรีก็จะไม่เหมือนอาหารทางทางภูเก็ตดีไซน์ทุกอย่างอะเลอค่าต้องใช้คำนี้ร้านนี้ต้องใช้คำว่าเลอค่าทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารอย่างเงี้ยแล้วยิ่งพอทานเข้าไปโอ๊ยอร่อยจัง
อืม อืม อืม
โอ้โหเมนูตอนนี้เต็มโต๊ะไปหมดเลย
เต็มที่ เต็มปากด้วย
อลังการ
อย่างอันเนี้ยนะคะ
แกงส้ม
เนื้อปลาแบบแน่นๆอย่างเงี้ยนะแกงส้มปลากระพงแล้วก็มีออดิบ
แกงส้ม
อ
อ๋
แล้วปลา
ืม
อ
เขาว่าสดแล้วอย่างอันเนี้ยกรอบและเค็มนิดๆไม่อมน้ำมันไม่
ใช่ใช่ใช่ทอดไงไม่อมน้ำมันเนี่ย
คือแบบ มันเลิศมากเลยอ่ะแล้วอย่างอันเนี้ยก็คืออาก้อยขาอาก้อย
เค็มปลากระบอกเค็ม
เค็ม
เมื่อกี้กายไม่ได้พูดแบบนี้
ปลากระบอกเค็ม
จากอะไรนะปากพนัง
จากปากพนัง
จากปากพนัง
ส่วนใหญ่เราก็จะไปทอดเป็นกระบอกสด
อันนู้นเหรอคะลูกเอออันนี้อะไรคะลูก
อันนี้เออปลาหมึกปลาหมึก
อันนี้เป็นกระบอกเค็ม
ปลาหมึก
อร่อยมากเนี่ยแล้วเครื่องยำเห็นไหมเนี่ย
ปลาหมึกไข่
กินสมุนไพรมากๆแล้วก็ป้องกันโควิดด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะคะข้าวยำและน้ำข้าวยำอร่อยมากค่ะ
ก็ต้องกินกับปลาเค็มเนี่ย
อันนี้นะคะเป็นปลาหมึกไข่ต้มน้ำดำน่าทานมาก
ใช่ต้อง ชอบกินเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ ด้านนู้นนะคะจะเป็นไก่กอและ
ไก่ก่อนแล้ว
ไก่ที่แบบราดซอสสูตรคุณยายอันนี้สูตรคุณยายเลยนะคะอวบมากเลยอ่ะแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นต้มละกำก็คือเอาละกำอ่ะ
แต่ต้องชอบ ค่ะ
น้ำมันเลิศมาก
มาต้ม เป็นไงแม่แม่ชิมแล้ว
เลิศมาก
ยังไงยังไงยังไงรส
ปกติอ่ะมันจะเป็นแบบมะนาวใช่ไหมเปรี้ยวอันนี้มันเปรี้ยวละ
ค่ะ
เปรี้ยวละกำ
กำอ่ะ มันมันจะหอมหอมมันเปรี้ยวไม่เหมือนมะนาวนะ
เออต้อง ปลากระบอก
ปลาเค็มเนี่ยมันอร่อยจริงๆนะหากินลำบากนะคะเนี่ยมันเป็นของง่ายๆใครจะไปกินง่ายๆแต่หากินลำบากปลาเค็มอันเนี้ย
นี่ไงกินนี่คุณแม่ดู ใช่ ไม่เหมือนแม่ ไม่สนใจลูกเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยอันนี้ค่ะล่าสุดขนมจีนกินกับไตปลาโบราณ
ปลาบอก แกง แกงไตปลา
แกงไตปลาคือมันดูข้นข้นมากอ่ะข้นคักมันต้องอร่อยนะอันนี้คืออะไรคะ
ใช่ มาอีกเลย
อันนี้คือเซตน้ำพริกระกำครับผม
โอ้ จานนี้นะคะอลังการงานสร้างนี้นะคะก็คือน้ำพริกละกำไม่เคยทานเหมือนกันมีกุ้งเผาด้วยแล้วก็มีเป็นแบบเนื้อเหมือนใส่พวงๆอ่ะแล้วก็มีผัก
ถั่วฝักยาวสดอ่
มะเขือ
ค่ะแล้วดู
ามี
มะเขือและ
สดสด
มะเขือ
ขมิ้น
เป็นพื้นบ้านเนาะ
แล้วแล้วในในมืออาก้อยคือ
นี่ค่ะนี่
หุยกุ้งตัวใหญ่มาก
นี่จะบอกว่ากุ้งเนี่ยถ้าเผื่อกินมันไม่หมดมันกินเรานะคะ
แล้วมันใหญ่จริงอ่ะสตอ
เป็นกุ้งผัดสตอกะปิ
ตอบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
แล้วตัวมันใหญ่
ตัวมัน
อร่อย
ยแบบ
ใหญ่เหลือเกิน
นะปลาเค็มอร่อย
อร่อยทุกจานอ่ะอร่อยทุกจานทุกเครื่อง
ทุก
อยากให้กระเพาะ
ดื่ม
จาน
มันย่อยเร็วๆเราจะได้กินหมด
อ่าต่อไปนะคะจานนั้นต้มกะทิสายบัว
ใช่ค่ะนี่เห็นไหมคะโอ้โหกะทิข้นเลยไม่
บุ๋มปลาหมึกเอาไป
นี่แล้วใส่กุ้ง
หากินยากนะเนี่ย
นะคะแล้วก็นี่เป็นผักหวาน มันเป็นกะทินะมันไม่ใช่นมเพราะฉะนั้นคนที่ไม่กินนมเนี่ยได้เลย เออแต่ตอนนี้รู้สึกว่าช่างภาพเราน้ำลายจะหยดสามติ๋ง
ตั้งแต่เกิดมาเจ็ดสิบปีวันนี้ทานเยอะมากที่สุด
ผัดเผ็ดปลาดุกทะเล
ใบ
ใบใบยี่หร่าด้วย รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อูร้อนมากเลยเนี่ยร้อนแรง
แบบ ร้อนแรงเลย
ร้อนแรงร้อนแรงกว่า
เครื่องแกงก็เด็ดสุดแล้วแล้วใบยี่หร่ายิ่ง
อุ้ยเขา
เออ
ร้อนข่าวหนัก
อร่อยมากอร่อย
คือเขาบอกความพิเศษก็คือปลาดุกทะเลของเขาอ่ะจะเป็นปลาดุกทะเลของทางปากพนัง
ค่ะ
ซึ่งก็คือจะเป็นคนละน่าน
อืม
โยไม่ลอง
น้ำนะกับทางภูเก็ต
ร้อน
อืม
รสชาติจะไม่เหมือนกันนะ
ในฐานะที่เคยเคยกินไอ้ปลาดุกทะเลผัดฉ่ามาหลาย
นี่สักชิ้นไหมสักชิ้นไหมอร่อย
ค่ะ
ร้านที่นี่เนี่ยปลาดุกอาจจะไม่เหมือนกับเขาเพราะว่าเนื้อมันแน่นกว่า
เอาขาแลบลิ้นหน่อย
อุ้ยเนื้อเด้งด้วย
ว่ะเนื้อเนื้อ
เออ
อ่ะ
มันเด้งอ่ะเฮ้ยติ๋วติ๋วมันไม่
เนื้อเด้งอ่ะ
แบ่งกัน
เละว่ะ
อร่อยอร่อย
คนละครึ่งนะ
เนื้อมันไม่แบบเป็นเละๆอ่ะ
นี่ไง
อันนั้นคืออะไรคะก้อยค่ะ อุ้ย
กล้วยไข่
โอ้ยพี่ต
คนดู
เชื่อม
าพี่ตาไม่กลัวน้องเอิญเห็นเหรอเนี่ย
แบบ
ไม่ได้กินกะทิเลยไม่ได้กินกะทิเลย
จริงๆกล้วยไข่เชื่อมเขาจะเป็นมีกะทิราด
อ่ะแล้ว ลูก
นี่มีค่ะมีมีมีแต่ค่อยไม่กินกะทิ
อ๋อมีเหรอคะ
เดี๋ยวพอไม่ถ่ายแล้วแม่ก้อยเขาถึงจะราด
ค่อยราด
เอาแบ่งกันได้ไหมคนละครึ่ง
กะทิ ตอนถ่ายอยู่แม่ก้อยเขาไม่ราดกะทิแต่พอกล้องแพนไปที่อื่นเขาเทกะทิหมดเหยือกเลยกล้วยไข่เชื่อม
กล้วยไข่เชื่อม
เชื่อมนะคะ แล้วก็
น้ำขิง
น้ำขิงช่วยย่อย
ขนมหัวล้าน
อร่อยดี
ยังไงล่ะ
คือ
แป้งมันไม่ไม่หนามากแล้วก็มันเบาๆไส้ก็อร่อยละเอียดแล้วก็แบบว่าเนื้อเนียน
อ่า อ่าฮะ
หวานน้อย
หวานช่วยๆ
ร้านนี้นะคะ บูชา เขาบอกว่าเปิดมาหกเดือน
บูชา
อะไรคือเปิดมาหกเดือนแล้วอร่อยได้ขนาดเนี้ยไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่ ใช่แต่แบบคุณภาพคับแก้วอ่ะขอเชิญเลยค่ะขอเชิญแฟนๆ
ว่าเปิด
Mom and Me ต้องมาลิ้มลอง
ตามรอยมาเลยค่ะ
ใช่นี่นี่นั่งพูดอะไรไม่ออกแล้วเนี่ยกินแล้วแบบไม่ดูกำลังเลยเนี่ย
แล้วจะไม่ผิดหวัง
อันนี้แบบต้องเป็นหนึ่งในร้านที่ต้องมาในชีวิตนี้สักครั้งจริงๆนะคะ
อร่อย อร่อยที่สุด
ก็จริงๆอ่ะเราอ่ะทานของหวานไม่ไหวแล้วบอกเลย
มา
จริงๆของคาวก็ไม่ไหวแต่เราอ่ะสู้สู้ตาย
สู้สู้
อร่อยมากอ่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้มัมแอนมีนะคะ
อิ่มแล้ว ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้เลยร้านนี้นะคะ
ฝากไว้เลยนะคะ
อะไรคะ
กด อะไร
กด กดไล
เดี๋ยวกด
ค์
อย่าลืม
ไลค์กด
กดไล
กดไลค์กด
แชร์ไอ้กดแชร์
ค์กดแชร์
แชร์
subscribe กระดิ่งกิ้ง
กด
subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง
กิ้ง
Mom and Me Story
Mom and Me Story
ดูไม่ได้ยินเสียงแม่เล
เออคุณ
ยเลย
ก็บอกอะแม่จะบอก
ขา
อ๋ออ๋ออ๋อ